ครับหรือว่าในของสำนักป้องกันด้วยคือหนึ่งถ้าเจ้าของบ้านอนุญาตแล้วในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการ
อันนี้พี่ชายพี่ชายก็จะไม่ยอม
ถ้าถ้ามันจะส่ง ถ้าถ้าจะส่งผลเสียต่อสิ่งของหรืออุปกรณ์หรือคนรอบข้างของสถานที่นั้นๆเราต้องเราต้องสอบถามกับเจ้าของพื้นที่ก่อน ว่าถ้าเกิดข้อเสียหายแล้วอ่ะท่านจะยินยอมไหม เพราะในหลายเคสเราก็เจอเหมือนกัน
มัวแต่คุยไม่มีประโยชน์หรอกมีวิธีแก้ไขไหม
บางที่ ก็เนี่ยครับผมผมบอกก่อนถ้าเขายินยอมทำเราถึงทำได้แต่ถ้าเขาไม่ยินยอมก็เหมือนเราไปบุกรุกเขาเหมือนเป็นบ้านป้าสมมตินะครับถ้าป้าไม่ยินยอม
ไม่แบงค์เขายินยอม
นั่นก็คือที่ที่น้องเขาไปถามมาเมื่อกี้ถ้าต้องรื้อต้องทำลายข้าวของเนี่ย ทางทางเจ้าของพื้นที่เขาอ่ะเขาจะยินยอมไหมเพราะหนึ่งเจ้าหน้าที่ไม่มีศักยภาพในการรื้อเหมือนเหมือนเหมือนที่ป้าพูดเมื่อกี้
พูดง่ายๆไม่มีฝีมือ
ใช่ในส่วนของการรื้อหรืออุปกรณ์ช่างมันต้องให้ช่างทำครับในของเจ้าที่ดับเพลิงเราเราเราไปช่วยสัตว์หรืออะไรได้
อะไรอย่างนี้จะมาทำงานด้านนี้ทำไมอยากก็ไปที่อื่นเลย
คนละงานครับ
ไม่ต้องมาทำ
คนละงานครับ
กินเงินเดือนเปล่าๆ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ในการรื้อต้องต้องฟังครับในการรื้อ
เดี๋ยวจะร้องถึงนายกคอยดู
ในการรื้อหรือทำลายข้าวของเนี่ย ในช่างต่างๆเขาเขาจะมีช่างเขารับผิดชอบ
มันยังรู้เลยมันยังพูดเลยบอกถ้าเป็นลูกผมนะผมก็ยังรู้สึกเจ็บปวด แล้วคนรักสัตว์มันก็มีมันยังรู้จักพูดเลยว่าถ้าเป็นลูกมันนะมันก็คงจะไม่ทนไม่ไหวแล้วนี่คนรักสัตว์เขาก็มีกันเออมันไม่นึกถึงข้อนี้
เราเข้าใจ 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 ที่เราทำเราไม่ได้ปัดเราไม่ได้ไปปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับแต่เราทำในในขอบเขตที่เราสามารถทำได้ซึ่งในขอบเขตด้านสถานที่ต่างๆ
เนี่ยชอบเครื่องแบบนี้นะ แต่หาคนดียาก คุณอย่าโกรธนะ อันนี้เป็นแฟนแล้วไม่ได้ทะเลาะกับคุณนะ
คนละส่วนใช่ อันนี้คือที่ผมคุยกับป้าเนี่ยผมไม่ได้เอาความรู้สึกคุยนะ
คืออันนี้กดดันมากเลยเจอแต่คนไม่ดีว่ะข้าราชการแม่งเหี้ยอะไรก็นักหนาก็ไม่รู้ ด่าแม่งตรงๆเลยกลัวอะไรแม่ง
รูปแบบที่ทำผมชี้แจงตามขอบเขตงานที่เราทำได้ครับแล้วก็ชี้แจงตามที่สิ่งไหนที่เราทำได้หรือทำไม่ได้
ไม่เราโมแต่อธิบายอ่ะตอนนี้อยากรู้แต่ว่าจะช่วยแมวยังไง
ก็ผมบอกแล้วว่าในส่วนที่เราทำได้มีแค่ไหนถ้าจะร่วมกันทำได้ที่บอกหนึ่งประสานกับเจ้าของพื้นที่ว่าถ้าเราจะรื้อแล้วถ้าอันนี้คือต่อไปนะครับ
ประสานแล้ว อุตส่าห์วันนี้สละเวลางานเลยไม่ทำงานแล้วเนี่ย
นะครับ
มาช่วยแมว
ต่อต่อไปคือถ้าทำแล้วแล้วเกิดข้อเสียหายทางเจ้าของพื้นที่เขาต้องรับทราบด้วย อ่าตรงนี้คือขั้นตอนต่อไป
ไม่แล้วเขาไม่มีช่างที่เก่งๆเหรอหน่วยกู้ภัยไม่มีคนที่เก่งๆเลยเหรอ
ผมดับเพลิงนะครับป้า
เราไม่เราดับเพลิงครับ
พวกผมดับเพลิงนะครับ
ดับเพลิงครับ
ดับเพลิง
ใช่ครับ
ดับเพลิงและกู้ภัยครับผม
เข้าใจคำว่าดับเพลิงไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่า หน่วยงานไหนตอนนี้ที่ ช่วยโดยตรงเลยแล้วก็มีฝีมือคือไม่ทำให้ของเขาชำรุดอะไร คิดว่าไปทางไหนดี
ที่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 
ปอเต็กตึงได้ไหม
มองเข้าใจ
ป๋าป๋าเข้าใจนะ
ปอเต็กตึง
ใช่ไหมครับ
ออธิบายให้แกฟังด้วย
ไม่ต้องหรอกนะรู้นะ
ผมผมเข้าใจว่าอยากช่วย
ไม่ต้อง อย่าเข้าข้างกัน
เราก็อยากช่วยแต่ว่าหนึ่ง
อย่าเข้าข้างกัน
หนึ่งคือต้องต้องต้องเข้าใจในบทบาทของเจ้าหน้าที่ด้วย
ไม่พอใจ
สมมุติว่าถ้าไปแล้วแล้วมี มีข้อเสียหายมาเวลาเขาฟ้องร้องคือเขาเขาฟ้องร้องพวกพวกผม แค่นั้นเองแต่ตรงนี้คือไม่
ไม่มันต้องฟ้องเราเด็
ไม่ใช่ประเด็น
มันต้องฟ้องเราเด็
เขาต้องฟ้องคนทำครับ
เพราะเราเป็นคนเรียกเขามา
เหมือนผมเหมือนผมไปทำให้บ้านเขาเสียหายเขาต้องฟ้องผมถูกไหมครับแต่ตรงนี้คือไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็นว่าเราจะกลัวตรงนั้นแต่เวลาจะทำอะไรเนี่ย
ไปเถอะเดี๋ยวแมวไม่ได้
เราแค่คุยกันให้เข้าใจก่อนดำเนินการได้แต่รูปแบบการประสาน
ไม่คุณจะแนะนำมีใครช่วยได้ไหม พอจะแนะนำว่ามีวิธีช่วยแมวตัวนี้ลงมาได้ไหม
แล้วป้าไปประสานกับที่ผมคุยกับป้าเนี่ยผมไม่ได้เอาความรู้สึกคุยนะ
คืออันนี้กดดันมากเลยเจอแต่คนไม่ดีว่ะข้าราชการแม่งเหี้ยอะไรก็นักหนาก็ไม่รู้ ด่าแม่งตรงๆเลยกลัวอะไรแม่ง
รูปแบบที่ทำผมชี้แจงตามขอบเขตงานที่เราทำได้ครับแล้วก็ชี้แจงตามที่สิ่งไหนที่เราทำได้หรือทำไม่ได้
ไม่เรามัวแต่อธิบายอ่ะตอนนี้อยากรู้แต่ว่าจะช่วยแมวยังไง
ก็ผมบอกแล้วว่าในส่วนที่เราทำได้มีแค่ไหนถ้าจะร่วมกันทำได้ที่บอกว่าหนึ่งประสานกับเจ้าของพื้นที่ว่าถ้าเราจะรื้อ
ประสานแล้ว
อ่าอันนี้คือต่อไปนะครับ
อุตส่าห์วันนี้สละเวลางานเลยไม่ทำงานแล้วเนี่ย
นะครับ
มาช่วยแมว
ต่อต่อไปคือถ้าทำแล้วแล้วเกิดข้อเสียหายทางเจ้าของพื้นที่เขาต้องรับทราบด้วย อ่าตรงนี้คือขั้นตอนต่อไป
ไม่แล้วเขาไม่มีช่างที่เก่งๆเหรอหน่วยกู้ภัยไม่มีคนที่เก่งๆเลยเหรอ
พวกผมดับเพลิงนะครับป้า
เอาไม่เอาดับเพลิงครับ
พวกผมดับเพลิงนะครับ
ดับเพลิงครับ
ดับเพลิง
ใช่ครับ
ดับเพลิงและกู้ภัยครับผม
เข้าใจคำว่าดับเพลิงไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่า หน่วยงานไหนตอนนี้ที่ ช่วยโดยตรงเลยแล้วก็มีฝีมือคือไม่ทำให้ของเขาชำรุดอะไรคิดว่าไปทางไหนดี
ที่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 
ปอเต็กตึงได้ไหมปอเต็กตึง
มองทางรถไฟใช่ไหมครับ
อธิบายให้แกฟังด้วย
ไม่ต้องหรอกนะรู้นะ
ผมผมเข้าใจว่าอยากช่วย
ไม่ต้อง อย่าเข้าข้างกัน
เราก็อยากช่วยแต่ว่าหนึ่ง
อย่าเข้าข้างกัน
หนึ่งคือต้องต้องต้องเข้าใจในบทบาทของเจ้าหน้าที่ด้วย
ไม่พอใจ
สมมุติว่าถ้าไปแล้วแล้วมี มีข้อเสียหายมาเวลาเขาฟ้องร้องคือเขาเขาฟ้องร้องพวกพวกผมแค่นั้นเองแต่ทีนี้คือไม่
ไม่มันต้องฟ้องเราเด็
ไม่ใช่ประเด็น
มันต้องฟ้องเราเด็
มันต้องฟ้องคนทำครับ
เพราะเราเป็นคนเรียกเขามา
เหมือนผมเหมือนผมไปทำให้บ้านเขาเสียหายเขาต้องฟ้องผมถูกไหมครับแต่ตรงนี้คือไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็นว่าเราจะกลัวตรงนั้นแต่เวลาจะทำอะไรเนี่ยเราแค่คุยกันให้เข้าใจก่อนดำเนินการได้แต่รูปแบบการประสาน
ไปเถอะเดี๋ยวแมวไม่ได้ ไม่คุณจะแนะนำมีใครช่วยได้ไหม พอจะแนะนำว่ามีวิธีช่วยแมวตัวนี้ลงมาได้ไหม
แล้วป้าไปประสานกับเจ้าของพื้นที่หรือยังว่าถ้าเขาทำแล้วเกิดข้อเสียหายเนี่ยจะยินยอมเขาไหม ตรงนี้ก่อนครับตรงนี้ชัดเจน
ไม่พวกคุณกลัว พวกคุณกลัวฟ้องร้องเอาแบบชนิดแค่ชดใช้ค่าเสียหายพอไหม
ผมไม่ได้กลัวตรงนั้นแต่ว่าคือเหมือนจะไปทำบ้านใครเนี่ยเจ้าของเขาต้องยินยอม
ได้ไหมเอาแค่นั้น
ใช่ มีบ้านบางบ้านที่เขายอมไม่ไม่ทำลายเลยก็มีนะครับทุบกำแพงเลยก็มีพวกผมดำเนินการให้
ไปกลัวอะไรมันฟ้องร้องอ่ะมันไม่ฟ้องหรอก นะ
ป้ารู้ได้ไง
กลัวจัง
ถ้าถ้าเป็นบ้านป้าเนี่ยถ้าพูดอย่างเงี้ยผมทำให้ได้เลย แต่พอไปบ้านคนอื่นต้องไปให้เจ้าของบ้าน
ตาขาวนะ
มันคนละส่วนมันคนละส่วนกันครับ
ตาขาว เวลากินเงินเดือนแล้วรีบรับเลย
ในส่วนที่เราทำได้ก็ทำได้ครับป้า
อย่างเงี้ยนายกนี่เฮียบเนี่ยนายกเนี่ยต้องมาคุมด้วยเฮียบดี
ถ้านายกมานี่ผมก็พูดอย่างเงี้ยครับ
นายกมาที่คันจะแหมเลียแล้วก็รีบทำให้เลยกูสู้ตายเลย
อ๋อไม่ครับ อ๋อ มันคนละงานกันครับ
เกรงกลัว ไม่เอาความเหตุผลเอาความเป็นคนดีความถูกเอาเหตุผล เอาความเป็นคนดี